ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมสกินทีวีและเราก็จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะแจก mod นะครับ เป็น mod ที่ แบบ เอามาจาก จี ที เอ ไอ วี นะครับ mod ท่าทางแบบ จี ที เอ ไอ วี นะครับ เข้าไปในเกมเลย อย่าพูดพร่ำทำเพลง ที่ผมก็จะหัดโมเดลทำนะฮะที่ผมเขาไม่ทำจริงๆ เพราะเขา เพราะเขา ขี้เกียจ นั่นแหละครับที่เขาพูด นี่เขาเป็นตอนนี้เขาเบื่อทุกอย่างเลยครับ นี่ครับ
เบื่อพวกมึงด้วยไอ้คนดู
ประมาณนี้ เราก็จะออกนะครับนี่คือหมวดท่าทางครับเดี๋ยวผมจะทิ้งทั้งสองหมวดนี้ครับเราจะมาแจกทั้งสองหมวดนี้เลยนะครับ ดู วิ่งก็ วิ่งก็ประมาณนี้ โอ้ถ้าวิ่งกับถ้ายืนอยู่เฉยๆนะมันไม่เป็นกับอ่า อันนี้นะครับเราต้องทำเราต้องเริ่มใหม่เท่านั้นมันถึงได้ ทั้งนั้นก็ขออนุญาตเริ่มใหม่เลยนะฮะเริ่มภารกิจ นี่ครับถ้ายืนนิโก้จะเป็นแบบนี้ นิโก้เป็นแบบ และถ้าเดินก็จะเป็นแบบนี้ถ้าวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนไหมล่ะครับ ประมาณนี้แหละครับ และเวลาวิ่ง เวลากระโดด และ พี เอ็ม พี ซี ไปนะครับ โอ้ผมเพิ่งสังเกต อูต้องวิ่ง มีตรงนี้แล้วก็พักแล้วก็พัก เพิ่งเห็น อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม ถ้ารถชนก็เป็นเหมือนอยู่ครับ แต่เราจะรถมาชนเรียบร้อยนะครับ เออชอบไปต่อเลย เฮ้ย หรือว่านะ แล้วคุณจะแจกอ่า คุณจะแจก จี ที เอ อ่า ไอ วี นะครับ แม็ก แอดวาน แม็ก No No นี่ครับ ภาพก็จะแบบนี้ หรือว่าผมไม่ได้ลงมอดภาพสวยวะ ช่างมันเดี๋ยวผม จะแจกเหมือนเดิมนะฮะ ถ้างั้นจะทำเป็นคลิปแยก คลิปนี้เสร็จแล้วก็จะไปทำอีกคลิปหนึ่ง นี่ ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือว่า คุณก็จะแบบนี้ ไม่เห็น มันจะอาจจะมีนิดหน่อยเพราะมันอันนั้นเกิน เราช่วยเอาช่วยเราด้วย แค่นี้เราจะไปแล้ว ผมก็จะประมาณนี้ครับ นี่ไงผมลืมบอกว่าผมลงอันนี้ด้วย นะครับ แล้วผมขอรีเกมกันนะครับ ก็รีเกมมันฮะดูก่อนว่ามันจะเป็นอะไรไหม What the fuck ผมก็รีเกมใหม่ปรากฏว่าไอ้สัตว์ภาพสวยขึ้นมาตอนนี้ ไอ้เวียนเลย นี่ครับ ถ้างั้นเราจะ ผมลืมเลยว่าจะรีวิวสูตรนี้แต่ผมจะไม่แจก เป็นสูตรโคโลโซไททันแต่เป็นเวอร์ชันไม่เต็ม ไอสัตว์ค่าอีกแล้ว ถ้างั้นก็ไม่ต้องรีวิวครับไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เราโหลดอ่าเจ้าตัวนี้มานะครับไหนดูกัน นี่ครับมอดท่าทางนี่ครับ ก็กดวิว แล้วก็จะมีไฟล์นี้นะครับ ก็กดค้าง Copy ไปที่ Android Data แล้วก็หา com dot rockstar นี่ครับ นี่ อันนี้ที่มันเป็น G สีดำๆอันนี้ นี่ครับ com dot rockstar game ไฟล์ แล้วก็วาง พอมันขึ้นว่าไฟล์เราก็กดตรงนี้ แล้วก็กด re delay ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปทดสอบกันดูเลย นี่ครับก็ลบแท็กพวกนี้ออก แล้วก็เข้าไปทดสอบในเกมเลย ก็ประมาณนี้แหละครับง่ายๆ ก็ลองเอาไปทำดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู ทำอะไรมิก ก็ กดเข้าเลยครับ รู้สึกว่าจะโหลดให้ก่อนนะครับ ก็ผมก็จะตัดที่จบตอนนี้เลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนก็แล้วกันบ๊ายบาย แต่ไม่จบจริงๆนะ แค่พูดเรื่องง่ายๆกับโอเค อันนี้คือพูดเรื่องง่ายจริงๆนะครับ ไม่ได้พูดจริง เพราะคลิปมันจะเร็วเกินไป
จะมาแชร์วิธีการพับหน้ากากเพิ่มประสิทธิภาพแบบไม่ยากแบบของเรานะครับ ง่ายๆไปดูกันเลย ก่อนอื่นล้างมือก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกครับพับครึ่งหน้ากากนะครับ
จะปิดคลิปทำไมวะ นี่ครับก็ทดลองกันดู
แล้วก็พับคมนะครับ โดยให้คมของ
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ
หน้ากาก
นี่ครับ หนึ่งดู นี่ครับมันก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ฆ่าไอ้นี่เลย ก็จะประมาณนี้ครับมาดูตอกตึก เวลาตกตึกเอาตึกที่สูงที่สุดในเกมเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เทเลพอร์ต เออเทเลพอร์ต ไททันซี ใช่ไหม ไม่ได้ผมดูนะครับนี่แล้วก็ผมมาและดูนะครับ นี่พวกนี้ผมจะไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ดู ดูลงไปโง่ๆแบบนี้เลย ที่จะพูดจะประมาณนี้นะ คือจีไอโคตรกระบอกเลย นี่ค่ะ อันนี้ผมจะอันนี้ก่อนแล้วนะครับคือตัวนี้ก่อน แล้วเวลายิงคนตายนะครับ เราจะรีวิวคร่าวๆเวลายิงคนตาย มันก็จะล้มแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่ล้มเอเอนะครับ แล้วเวลาออกเกมให้มันนะครับมันจะบอกว่า จี ที ไอ ดี ที่เกิด นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นจริงๆก่อนครับ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมจะไปอยู่ข้างหน้ามันแล้วก็ ดูนะครับ นี่ครับมันจะนั่งโคตรเท่เลยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับอาจจะพูดทำไมวะตอนนี้ก็กัน บาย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 